ดูคลิปจบ รีบคลิกลิงก์หน้าร้านเลย ขายลอตเตอรี่ออนไลน์ มีให้เลือกได้ ไม่อั้น มาแล้วแนวทางเลขเด็ดเณรน้อย ใบนี้ใบจริง ใครเห็นแล้วรีบซื้อด่วนเลย คลิกลิงก์ใต้คลิปเลยจ้า เปิดตัวเลขบนขันน้ำมนต์ไอ้ไข่สาธุสาธุครับ ใครซื้อกับลัคกี้ตอนนี้ขอให้รวย รวย รวย เพียง ด่วนแบบด่วน แม่น้ำหนึ่งปล่อยแล้ว หลังจากที่กระแส drop ไปนาน งวดนี้ขอตีคืนเป็นเจ้าแม่ใบ้หวยเจาะเน้นๆส่งท้ายปี เจ๊ฟองเบียร์แปดแปดแปด เผยเลขเด็ดหางประทัดท้าวเวสสุวรรณไม่แน่อาจจะรวยส่งท้ายปีไปพร้อมกับลัคกี้ รีบซื้อลอตเตอรี่ด่วนเลยครับ ขอหวยเตรียมซื้อเลขเด็ดทะเบียนรถหรูเจ๊นุกบารมีมหาเฮง เน้นแค่สองตัวนี้ซื้อกับลัคกี้ตอนนี้เลย พลาดแล้วพลาดเลยนะครับ มีลุ้นรวยกันต่อเลขเด็ดปู่คำแสนงวดวันที่ สามสิบ ธันวาคมนี้ ฝันแม่นทุกงวด ใครตามต่อรับรองเป็นเศรษฐีแน่ๆ ปู่บอกมาแบบนั้น อย่าลืมคลิกลิงก์ซื้อนะครับ ปีเก่าผ่านไปปีใหม่ขอให้ทุกคนรวยรวยรวย ตามเลขที่คอหวยเกรงทุกสำนักปีเก่า หกสี่ เข้าปี หกห้า รีบซื้อกับลัคกี้เลยนะครับ
ซื้อลอตเตอรี่ได้แล้วง่ายๆตอนนี้ ซื้อกับลัคกี้ โชคดีทุกใบ ลัคกี้มังกรฟ้า